นอกจากชื่อเสียงของยาสมุนไพรจีนที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกายและรักษาโรคได้ดีแล้ว ยังมีหลักฐานปรากฏในตำราการแพทย์จีนแผนโบราณ ว่าการฝังเข็มคือศาสตร์การรักษาโรคของจีนรูปแบบหนึ่งที่มีมานานกว่า 2,000 ปี แม้ในวงการแพทย์ปัจจุบันการฝังเข็มเพิ่งจะได้รับความสนใจก็ตาม
วิชาฝังเข็มเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับในศาสตร์การแพทย์แผนจีน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวตะวันออกนะครับศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับมักจะหนีไม่พ้นในเรื่องของทฤษฎียินหยางนะครับอู่สิงก็คือ เบญจธาตุหรือปัญจธาตุนะครับ ซึ่งภาษาแต้จิ๋วก็คือโง่เฮงแต่จริงๆเอามาอธิบายในทางการแพทย์จีนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีทฤษฎีของอวัยวะภายในที่เรียกว่าจ้างฝูนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย เพียงแต่ว่า วิชาฝังเข็มเนี่ยนะครับมันก็วิวัฒนาการมาพร้อมๆกับการแพทย์จีนสาขาอื่นๆนะครับเพียงแต่ว่าฝังเข็มเนี่ยมันมีทฤษฎีพิเศษแยกออกมาใช้อธิบายอีกต่างหาก นะครับก็เหมือนกับกุมารเวชแบบแผนจีน ก็จะมีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงเพิ่มเข้ามา หรือทางนารีเวชของแบบแพทย์แผนจีนก็จะมีความรู้ในเรื่องของทางนารีเวชศาสตร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นฝังเข็มก็ไม่ต่างกัน นะครับ เท่าที่เขาขุดพบนะครับในสุสานหลวงอะไรต่างๆเนี่ยก็ค้นพบว่ามีเป็น เข็มที่เรียกว่าเปลี่ยนเสือ ก็คือทำมาจากหินมันก็จะเป็นก้อนหินธรรมดานี่แหละเพียงแต่ว่าจะมีบางแง่หรือว่าบางมุมของหินเนี่ยมันคมหรือว่าแหลมนะครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ส่วนปลายแหลมๆนั่นแหละมาจิ้มให้มีความรู้สึกระคายเคืองและทำให้เกิดประโยชน์ในการรักษาโรคเท่านั้นพอหลังจากนั้นก็เริ่มรู้จักใช้พวกกระดูกสัตว์มาฝนให้คมให้แหลมนะครับ ต่อมา ประเทศจีนมีสมญานามว่าประเทศหลังม่านไม้ไผ่ก็เลยเอาไม้ไผ่เนี่ยมาเหลา ทำเป็นเข็ม นะครับแล้วต่อมา เริ่มรู้จักสเตนเลสนะครับแล้วจึงนำมาทำเป็นวัสดุฝังเข็มซึ่งใช้มาจนถึงปัจจุบัน
การฝังเข็มตามจุดต่างๆบนร่างกายช่วยรักษาโรคได้อย่างไร ติดตามชมได้ในตอนหน้าในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวค่ะ